ครับวันนี้เราจะมาเปลี่ยนจอนะครับ ของ ฮอนด้า HRV นะครับ เปลี่ยนจากจอของตัวติดรถนะครับ ตัวนี้มันมีกล้องถอยด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะใช้อะไรบ้าง นะครับ มันเปลี่ยนจอนะเปลี่ยนเป็น Android แล้วก็ใช้กล้องของเก่านะมันจะมีชุดข้อต่อของเขานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการรื้อกันนะครับ ทีนี้เรามาดูกันนะครับวิธีการแกะนะครับเราจะรื้อวิทยุตัวนี้ออกมานะเพื่อจะใส่จอ Android ไอ้แผงตัวนี้นะฮะมันจะเป็นกิ๊บนะกิ๊บโดยรอบเลยนะ เป็นกิ๊บพลาสติกนะครับโดยรอบเลยตอนนี้เราเปิดฝาเก๊ะลงมาก่อนนะครับแล้วก็ ดึงเบาๆนะฮะดึงเบาๆแค่ดึงเบาๆมันก็หลุดแล้วเพราะว่ามันเป็นกิ๊บพลาสติก นะครับ ในขณะที่ดึงออกนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีสายไฟอยู่หนึ่งเส้น นะครับก่อนที่จะดึงออกมาระวังนิดนึงนะครับตอนที่พี่ดึงออกมาปุ๊บนะครับ มันจะเป็นกิ๊บประมาณนี้นะครับ กิ๊บจะเป็นประมาณนี้เลยโดยรอบนะฮะไม่ได้แข็ง นะครับอันนี้คือปลั๊กครับปลั๊กนะปลั๊กพี่กดปุ๊บแล้วก็ดึงออก นะครับแค่นั้นเองแล้วก็เอาไปเก็บดีๆนะฮะระวังเหยียบเพราะว่า มันจะชำรุดได้อ่ะทีนี้เราก็เห็นวิทยุแล้วนะครับ วิทยุตัวนี้มีกล้องถอยนะครับนะ มันก็จะมีน็อตจำนวน3ตัวนะตัวที่1 2นะครับแล้วก็ซ่อนอยู่ในนี้ลึกๆนะครับอีก1ตัวเป็น3ตัว ถอดน็อตออกนะครับแล้วก็ ยกออกได้เลยนะครับ พอหลังจากที่เราถอดน็อต3ตัวนะฮะถอดน็อต3ตัวออกเรียบร้อย นะครับเราก็ ถอดออกมาได้เลย นะครับ ข้างหลังก็จะมีปลั๊กอยู่3ชุดนะครับชุดที่1อันนี้เป็นปลั๊กวิทยุลำโพงนะครับ อันนี้ นะเป็นปลั๊ก กล้องถอย นะครับแล้วก็เสาอากาศนะครับอันนี้ปลั๊กกล้องถอยพร้อมกับไอตัว control พวงมาลัยนะครับ นะเราก็กดออกได้เลยนะครับ นะ หลังจากถอดออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปเอาจอ Android มาใส่นะอันนี้จะเป็นปลั๊ก8 พินนะครับ อันนี้จะเป็นปลั๊กวิทยุนะซึ่งตอนนี้ถ้าเราสั่งตัว เครื่องเล่นมาเนี่ยมันจะมีปลั๊กตรงรุ่นมาเลยโดยที่ว่าเราไม่ต้องไปตัดต่อเขานะครับ นะไอตัวของเก่านี่เราก็เก็บไว้แล้วก็หลังจากนั้นก็ถ้าเราต้องการที่จะประกอบกับก็ได้เหมือนเดิมนะฮะไม่ต้องตัดต่อสายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูจอกันนะครับว่ามีอะไรบ้าง นี่นะครับหน้าจอ9นิ้ว นะครับ Alpha นะครับ Connected นะครับ สิ่งที่เราได้มาก็คือหน้าจอ1ตัว นะครับ2 บวก 16 จิกนี่ผมไม่มั่นใจว่าคืออะไรนะครับ ตัวนี้เป็นตัว Android นะฮะ Android ตรงรุ่นนะครับ ซึ่งมันจะสามารถใส่ได้เลย ทีนี้สิ่งที่เขาให้มาลำดับที่1เลยก็คือปลั๊ก นะครับอันนี้คือปลั๊กวิทยุนะครับต่อสายลำโพง นะครับ นะตัว GPS นะสาย GPS นะครับแล้วก็สาย AV โหมดของ AV รับภาพนะครับ นะ USB นะครับ USB มา2ตัว นะครับ USB มา2ตัวนะครับแล้วก็อีกหนึ่งปลั๊ก อันนี้น่าจะเป็นสายกล้องถอย นะครับอันนี้คืออยู่ในชุดที่เขาให้มานะครับ Android นะสิ่งที่เราจะต้องซื้อเพิ่มนะครับก็คือปลั๊กตรงรุ่น นะครับอันนี้คือปลั๊กตรงรุ่นของ Android เพื่อจะเสียบใส่เข้ากับตัวของเดิมของตัวติดรถนะโดยที่ไม่ต้องตัดต่อสาย นะสิ่งที่สองก็คือ นะปลั๊กแปลงกล้องเดิม8 พินนะของ ฮอนด้า HRV นะครับ เท่านี้ครับเดี๋ยวคราวนี้ก็มาดูเดี๋ยวว่าเราจะประกอบยังไงอันนี้เป็นการเปลี่ยน Android ให้กับ HRV นะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับตอนนี้เราได้จอมาแล้วนะครับ นะสายชุดนี้นะครับเราก็เสียบต่อกลับเข้าไปได้เลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้แจ็ควิทยุแจ็คเสาอากาศนะครับ นะมันก็จะออกมาหน้าตาประมาณนี้เสียบเข้าได้เลยนะฮะตรงรุ่นไม่ต้อง อันนี้ปลั๊ก วิทยุ นะ กดให้ดังแกร็บนะครับกดให้ดังแกร็บ นะครับ ทีนี้ก็อีกเส้นหนึ่งนะอันนี้เขาเรียก สายแปลงนะสายแปลงกล้องเดิม8 พิน นะครับ นะฮะไอ้ดังแกร็บนะครับก็ใช้ได้แล้ว นะครับทีนี้มาดูในส่วนของตัวจอนะครับจอเราก็ จะมีสาย GPS นะครับอันนี้ GPS นะครับเสาอากาศนะครับแล้วก็ปลั๊กวิทยุของเรานี่คือเราใช้สายแปลงแล้วเพราะฉะนั้นมันก็จะตรงรุ่นเลยนะครับ นะ GPS ก็แล้วแต่สะดวกติดตั้งตรงไหนก็ได้ นะครับ นะแล้วก็พวก USB นี่เราก็เอาไปไว้ในเก๊ะนะครับ
อันนี้ไงสาย
ครับก็เรียบร้อยนะครับ อันนี้ นะครับ เส้นนี้นะครับก็คือปลั๊ก USB นะสองเส้น นะครับตัวนี้เป็นตัวสายกล้องถอย นะครับอันนี้เป็นสาย AV input ทั้งสายสัญญาณนะครับ เสาอากาศนะฮะนี่อันนี้คือเสาอากาศนะครับของเขา นะอันนี้แจ็คแปลงนะฮะแจ็คแปลงกล้องถอยหลังนะฮะอันนี้เราไม่ต้องไปทำอะไรเลยนะครับไม่ต้องไปตัดต่อตัวรถนะครับ นะอันนี้จะเป็นปลั๊ก นะ ปลั๊กตรงรุ่นของ HRV ได้เลย นะครับคราวนี้เราก็เสียบตามที่นะ ถ้ามันไม่ตรงนะครับมันจะเสียบไม่ได้นะครับ นะอันนี้เราเสียบปลั๊กวิทยุเข้าเลย โอเค นะอันนี้เสาอากาศอันไหนเรารู้เราใส่ก่อนนะครับ อันไหนเรารู้เราใส่ก่อนอันไหนไม่รู้เราไว้ทีหลังเดี๋ยวเราค่อยมานั่งงมกันนะครับ อันนี้GPS ของง่ายๆฮะไม่ใช่เรื่องยากเลยนะ อันนี้เป็นสายกล้องนะกล้องของเดิมเราใส่แจ็คแปลงแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมาต่อเข้าเครื่องเล่นของเรานะเครื่องเล่น Android ตัวใหม่ นะครับซึ่งปลั๊กก็จะตรงนี้นะครับนี่ฮะเสียบได้เลย นะครับ นะอันนี้จะเข้า คาเมล่า นะครับตัวนี้นะฮะ จากตัวเครื่องคาเมล่าเสียบ โอเค นะพันผ้าเทปกันหลุดนิดนึง ครับ ตอนนี้เราก็นะ ต่อได้หมดแล้วนะครับครบหมดแล้ว นะ ทีนี้มันก็เหลือสายอีกสองเส้นนะสายสีชมพู นะครับกับสายสีดำสายสีดำนี่คือกาวนะครับสายสีชมพูนี่ก็คือไปเข้าเกียร์ถอยทีนี้เกียร์ถอยมันจะเข้าตรงไหนล่ะครับ นะ นี่เลยครับ นะเห็นไหมฮะ สีน้ำตาลนี่นะครับข้างๆสีม่วงกับสีน้ำเงินนี่นะครับอันนี้คือไฟถอย นะเส้นไฟสัญญาณถอยของตัวรถนะครับที่เขาติดมาเราก็ต่อตัวนี้จ้ำเข้ากับสายสีชมพูตัวนี้อ๋ออย่าลืมนะครับ ต่อเข้ากับตัวเครื่องด้วยนะอันนี้สายสีชมพูตัวนี้นะครับต่อด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ นี่นะครับเราก็ต่อสายนะครับอันนี้ชุดกล้อง นะ อันนี้สายของกล้องนะครับ อันนี้ นะฮะ สายถอยอยู่นี่นะครับสายถอยสายสีน้ำตาล ข้างๆสีม่วงกับสีน้ำเงินนี่นะครับ นะอันนี้ถอยนะครับมาเข้ากับแบล็กตัวนี้นะฮะแบล็กสีน้ำตาลของวิทยุ นะครับแล้วก็เข้ากับกล้อง นะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ นะ เราเข้าเกียร์ถอยนะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อย นะครับ ตอนนี้ก็ถึงวิธีการติดตั้งนะกำลังจะประกอบนะครับ นี่นะครับมันก็จะมีเดือยตัวหนึ่งนะครับ นะเดือยตัวนี้นะฮะเดือยตัวนี้ นะครับข้างซ้ายข้างขวานะครับก็ มันก็จะเข้าตัวนี้นะครับกับตัวนี้ นะครับแล้วก็น็อต2ตัว นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะค่อยๆใส่ นะครับ โอเคลงล็อกนะครับสายตัวนี้อย่าลืมมาออกมานะครับไม่เช่นนั้นเดี๋ยวเวลาเราประกอบหน้าปัดแล้วมันจะไม่เข้านะครับแป๊บหนึ่ง ทีนี้หลังจากที่เราติดตั้งจอเสร็จเรียบร้อยเราก็ประกอบนะครับนะนี่ฮะมีสายอยู่เส้นหนึ่งนะครับ นะครับลองเทสไฟก่อนนะครับโอเค นะครับ ทีนี้ก็กดเข้าไปเบาๆนะครับวางในตำแหน่งเก่าของเขา ครับเรียบร้อยนะครับ